บทที่ ยี่สิบหก เรือนที่รั่วซ้ำยังเจอฝนยามค่ำคืน วันรุ่งขึ้นคือการแข่งขัน Weekly Final ครั้งที่สองของ Summer Split ทีมจี้เหวยไม่ได้ไปดูที่สนามแต่หันหน้าเข้าสู่การฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นแทน สโมสรวางแผนจะให้พวกเขาเข้าร่วมการแข่งขัน Aurora ที วี Open และในขณะเดียวกันสมาชิกทีมชุดที่สองก็ต้องเตรียมพร้อมสำหรับไมเนอร์ลีกที่กำลังจะมาถึง จี้เหวยคิดว่าคำพูดของอินซือเจียที่ว่าไว้ค่อยชวนนายครั้งหน้าจะเป็นจริงในไม่ช้าแต่เมื่อเขาเปิดเกมในช่วง สองสาม วันถัดมาซอฟก็ไม่เคยออนไลน์หรือไม่ก็กำลังซ้อมแข่งกับเพื่อนร่วมทีมและก็ไม่เคยเปิดไลฟ์เลยสักครั้ง เขาเป็นกังวลอยู่เพียงไม่กี่วันเมื่อการแข่งขันโอเพ่นใกล้เข้ามาจี้เหวยก็เริ่มยุ่งขึ้นเช่นกัน ตลอดหลายวันที่ผ่านมาทีมชุดที่สองทุ่มเทให้กับการฝึกซ้อมที่มืดมิดทุกวันลืมตาขึ้นก็คือการเล่นเกมหลับตาลงก็ยังเล่นเกม จี้เหวยแทบไม่ได้เข้าเวยป๋อเลยยกเว้นการไลฟ์สองชั่วโมงในช่วงสุดสัปดาห์เขาได้ขอลาจากแฟนคลับท่ามกลางเสียงบ่นมากมาย ในช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยเกมเขาไม่ได้สังเกตว่าสอวี่เซาชิวไม่ได้มาที่ฐานทีมชุดที่สองเป็นเวลาหลายสัปดาห์แล้ว จริงๆแล้วสอวี่เซาชิวในฐานะหัวหน้าโค้ชของ เอ วี จี ควรจะดูแลทีมชุดหลักเป็นหลักแต่เขาเป็นคนที่กังวลและทำงานหนักให้ความสำคัญกับการสร้างทีมเยาวชนของสโมสรมากดังนั้นผลงานของทีมชุดที่สองจึงมีความสำคัญสำหรับเขาเป็นพิเศษเขาจะแวะมาที่ฐานทีมชุดที่สองเป็นครั้งคราวเพื่อดูสถานการณ์หรือสังเกตการซ้อมแข่งของพวกเขา คนที่ค้นพบเรื่องนี้ก่อนคือดราก้อนสองสัปดาห์ต่อมาดราก้อนค้นหาในโทรศัพท์กัปตันนายมีวิดีโอการแข่งของ ยู จี ซี ทีมชุดที่สองเก็บไว้ไหม วิดีโอในรายการโปรดของฉันถูกลบไปหมดแล้วไม่รู้ทำไม เจอรี่เปิดโทรศัพท์ดูไม่มีครับเดี๋ยวฉันลองไปถามโค้ชดูพวกเขาน่าจะมีสำรองไว้ดราก้อนโอเค ว่าแต่โค้ชชิวไม่ได้มาหาพวกเรานานมากแล้วสงสัยผลซ้อมแข่งช่วงนี้แย่เกินไปจนเขาหมดหวังกับพวกเราแล้วจริงๆใช่ไหม เจอรี่ตกใจกับคำพูดนี้ให้ตายสิเหมือนจะนานจริงครั้งล่าสุดที่มาก็ตอนที่ยูนิคบาดเจ็บแต่วันนี้ผลซ้อมแข่งของเราก็ไม่ได้แย่มากนะ จี้เหวยมองเหม่อจริงๆแล้วเมื่อวานเราเพิ่งแพ้ เอ็น เอส ทีมชุดที่สอง เจอรี่ฉันขอยอมตายซะดีกว่า แบนมองทั้งสองคนที่ทำหน้าเหมือนเสียญาติผู้ใหญ่ก็รู้สึกงงไม่น่าใช่หรอกเขาช่วงนี้คงไม่มีเวลายุ่งมากแน่ๆ พวกนายไม่ได้เข้าเวยป๋อกันเลยเหรอผลงาน Weekly Final ของทีมชุดหลักในช่วงสองสัปดาห์นี้ไม่ค่อยดีถ้ารอบเพลย์ออฟยังเป็นแบบนี้อีกโควต้า พี จี ซี ก็จะหลุดมือไปแล้ว ทั้งสามคนตกใจกับคำพูดนี้ไข่ไก่ที่จี้เหวยกำลังปอกอยู่ครึ่งซีกกลิ้งตกพื้น เจอรี่ได้สติก่อนใครเขาเปิดเวยป๋อค้นหาตารางคะแนนล่าสุดของ Summer Split ทีม เอ วี จี ตกลงไปอยู่อันดับที่ หก และมีแนวโน้มที่จะถูกอันดับที่ เจ็ด แซงขึ้นมาได้ แบนถอนหายใจ คะแนนของ Summer Split มีสัดส่วนสูงกว่าตามที่ พี ซี แอล ประกาศโควต้า หก ทีมเข้า พี จี ซี อันดับปัจจุบันของพวกเขาอันตรายมาก จี้เหวยเข้าไปดูทุกคำค้นหาที่เกี่ยวข้องกับ เอ วี จี ใต้คอมเมนต์ล้วนเต็มไปด้วยคำด่า คนอื่นเขาแค่ขาลงแต่ เอ วี จี นี่มันเหมือนกระโดดลงจากตึกเลยไม่ใช่เหรอวะ สี่คนนี้มันดวงสมพงษ์กันทางลบเหรอวะ ทำไมอันดับเดี่ยวก็สูงแต่พอเล่นด้วยกันถึงเล่นได้แบบนี้ ขอวิธีย้ายทีมของซอบหน่อยสามีคะคุณลำบากมากแล้ว ซอบก็เล่นแย่ลงเหมือนกันไม่ใช่เหรอ ในฐานะกัปตันการที่ไม่สามารถคุมจังหวะเกมได้ ก็เป็นความผิดของเขาไม่ใช่เหรอ แข่งแค่นี้ก็แบกไม่ไหวแล้วแฟนคลับยังกล้าเรียกเทพเจยออีกเหรอ เอ วี จี ตกต่ำมานานแล้วแชมป์ ที จี ซี สองสมัยติดนี่เอามาอวดได้กี่ปีแล้ว ยังไม่ทันได้แชมป์ครั้งที่สามก็ขาลงซะแล้ว เสียดายยิ่งกว่าจ้องหอย่งเสียพรสวรรค์อีก ยังมีคำพูดหยาบคายที่โจมตีไปถึงครอบครัวด้วยซึ่งเจอรี่ได้เลื่อนผ่านไปอย่างรวดเร็วแต่ทุกคนก็ยังเห็นอยู่บ้าง เมื่อเห็นทีมของตัวเองโดนด่าขนาดนี้ สีหน้าของทุกคนก็ไม่ดีนักจี้เหวยจ้องไปที่คอมเมนต์ที่พุ่งเป้าไปที่ซอบกำมือแน่นจนซีดขาวเล็กน้อย แบนเดินมาตบไหล่จี้เหวย เฮ้ยอย่าดูเลยฉันกลัวพวกนายเป็นแบบนี้ถึงไม่ได้พูดถึง โค้ชชิวคงกำลังหาทางแก้ไขอยู่เราก็ช่วยอะไรไม่ได้ แต่ แต่ว่า จี้เหวยไม่เคยอยู่ในวงการ E-sport มาก่อน ไม่เข้าใจเลย อันดับการแข่งเปลี่ยนไปเป็นเรื่องปกติ ไม่มีใครรับประกันได้ว่าจะได้ที่หนึ่งเสมอไป ชนะก็อวยแพ้ก็ด่ามันมีเหตุผลอะไรกัน แล้วทำไม สอบถึงโดนด่ามากที่สุด เพราะเขาคือกัปตัน เจอรี่ก็โมโหไม่แพ้กัน ซอบเป็นผู้เล่นที่ถูกจับตามองมากที่สุดในลีกความคาดหวังของทุกคนก็เลยสูงสุดเช่นกันทีมที่ เทพเจยอ อยู่ผลงานไม่ดีคนแรกที่ทุกคนคิดถึงก็ต้องเป็นปัญหาของเขาดราก้อนก็รู้สึกจนปัญญา E-sport ก็เป็นแบบนี้แหละพอแพ้แล้วก็จะไม่มีใครจำได้ว่านายเคยได้รับเกียรติอะไรมาบ้าง จี้เหวยนั่งกลับไปที่หน้าคอมพิวเตอร์เปิดเว็บไซต์วิดีโอค้นหาบันทึกการแข่งขันฉบับเต็มในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเลือกเกมล่าสุดมาดูแบบเร่งความเร็ว ในวิดีโอเมื่อการแข่งขันเข้าสู่เฟสที่ สาม เอ วี จี ทั้ง สี่ คนอยู่ในตำแหน่งที่ดีเยี่ยมบนแผนที่เกาะพวกเขาครอบครองตึกสูงทางใต้ของโพชิงกี้อุปกรณ์ครบครันข้อมูลเพียงพอ ใครๆก็เห็นว่า เอ วี จี ในตอนนี้แค่ยื้อเวลาไปอีกหนึ่งวงก็สามารถติดอันดับท็อป ห้า ได้อย่างแน่นอน วินาทีถัดมากล้องตัดไปที่มุมมองของวูฟเขาซุ่มอยู่คนเดียวริมหน้าต่างชั้นสามจ้องไปที่ด้านหลังของทีม เอ็น เอส ที่อยู่ไกลออกไป จี้เหวยขมวดคิ้วทันทีมีลางสังหรณ์ไม่ดี ปัง เสียงปืนดังขึ้นคนนี้ก็ยิงอีกแล้ว ทีม เอ็น เอส ซึ่งกำลังจะปะทะกับอีกทีมหนึ่งได้ยินเสียงปืนก็หันกลับมาทันทีและดึงตัวกลับในขณะเดียวกันทีมอื่นบนแผนที่ก็เริ่มดันมาทางใต้เห็นได้ชัดว่าได้ยินเสียงปืนและรู้ตำแหน่งของ เอ วี จี แล้ว จี้เหวยจินตนาการได้ทันทีว่าอินซือเจียและคนอื่นๆจะต้องถูกล้อมโจมตีอย่างไร ไม่นานต้าสู้ในภาพก็เห็นคนกำลังจะเข้ามาพยายามโยนควันเพื่อคุ้มกันวูฟถอยหนีแต่ถูกยิงจากด้านข้างจนเลือดเหลือครึ่งหลอดตามด้วยระเบิดลูกแรกก็ระเบิดเข้าทางเดิน สามสิบ วินาทีต่อมาทีม เอ วี จี ก็ถูกเก็บออกจากการแข่งขันทั้งทีม จี้เหวย เล่นเกมมาหลายปีเขาไม่ใช่ว่าไม่เคยเจอเพื่อนร่วมทีมประหลาดประหลาดบางคนตายแล้วก็ยังสั่งการตลอดเกมบางคนก็ยิงปืนลั่นขณะที่เขากำลังซุ่มรอจนศัตรูมาเก็บพวกเขาทั้งทีม ถึงแม้จะเจอสถานการณ์แบบนี้มาหลายครั้ง จี้เหวยก็ไม่เคยด่าใครในเกมการเล่นเกมควรจะสนุกเขาไม่สามารถเรียกร้องให้ทุกคนเป็นมืออาชีพได้ แต่ในขณะนี้จี้เหวยอยากจะผ่าสมองของวูฟดูจริงๆว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ นี่เป็นสิ่งที่มนุษย์ควรจะทำเหรอ เห็นคนแล้วอยากยิงทันทีสุดท้ายก็ทำลายความได้เปรียบของทีมไปทั้งหมดถ้าเขายิงคนตายไปเลยก็ว่าไปอย่าง แต่นี่ยิงไม่ตายแถมยังเหมือนตะโกนผ่านออไม่ว่ามาตีฉันเร็ว เอ วี จี อยู่ที่โพชิงกี้นะ และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกถ้าจำไม่ผิดเกมแรกของ Regular Season Wolf ก็ทำผิดพลาดคล้ายๆกันไม่ทำตามคำสั่งและเปิดฉากยิงมั่วซั่วจนทำให้ทีมตกเป็นรอง พวกเราฟังสื่อสารตอนแข่งได้ไหม จี้เหวยขมวดคิ้วถาม เจอรี่ที่อยู่ข้างๆ เขาอยากรู้จริงๆว่าตอนนั้นวูฟอธิบายการยิงนัดนั้นว่ายังไง เจอรี่ส่ายหน้า ปกติพวกเขาจะไม่เปิดเผยนอกจากที่ถ่ายทอดสดจะตัดภาพการพูดคุยของผู้เล่นมาให้ดูแล้ว ลีกก็ไม่ค่อยเผยแพร่บทสนทนาของผู้เล่นระหว่างการแข่งขัน จี้เหวยพยักหน้าปิดหน้าเว็บและไม่ดูวิดีโออื่นๆต่อ ถ้าเห็นคนนี้ทำเรื่องวุ่นวายอีกครั้งเขาคงจะหัวใจวายจริงๆ แต่เขาเก็บความสงสัยไว้ในใจตลอดสัปดาห์ถัดมาจี้เหวยเฝ้าติดตามอันดับคะแนนของ เอ วี จี อย่างใกล้ชิด น่าเสียดายที่จนกระทั่ง Weekly Final รอบสุดท้ายจบลงพวกเขาก็ยังคงอยู่ในอันดับที่ หก ซึ่งอันตรายมาก มันช่างน่าสิ้นหวังจริงๆ หลังจาก Regular Season สิ้นสุดลงจะมีช่วงพัก สี่ วันตามด้วยเพลย์ออฟ สาม วันซึ่งจะคัดเลือกแชมป์ Summer Split และทีมที่จะได้โควต้า พี จี ซี โดยปกติแล้วคือ หก ทีมแรกที่มีคะแนนรวมจาก Spring Split และ Summer Split สูงที่สุด บรรยากาศในฐานช่วงนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดทุกคนไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้อย่างเปิดเผย แต่ในใจก็ภาวนาไม่ให้เพลย์ออฟมีปัญหาเพราะถ้าดูจากผลงานที่ผ่านมาถ้า เอ วี จี ไม่ได้ติดอันดับท็อป สาม จริงๆ พวกเขาก็จะเสียหน้าไปทั่วโลก อย่างไรก็ตามสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้เกิดขึ้นในช่วง สี่ วันนี้ วันแรกหลังจาก Weekly Final สิ้นสุดลงแฮชแท็กที่สั่นสะเทือนวงการ E-sport ก็ไต่ขึ้นเทรนด์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Wolf Not Fun แฟนคลับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เมื่อหัวข้อนี้ถูกเผยแพร่ออกมาจี้เหวยและคนอื่นๆกำลังฝึกซ้อมอยู่ไม่ได้เข้าเวยป๋อจึงพลาดช่วงที่แฮชแท็กนี้ไต่จากท้ายตารางบันเทิงสู่หน้าแรกของเทรนด์ เมื่อพวกเขาได้รับรู้เรื่องราวเนื้อหาในเทรนด์ก็แพร่กระจายไปทั่วทุกแพลตฟอร์มแล้ว เนื่องจากการแข่งขันโอเพ่นใกล้เข้ามาผู้ช่วยโค้ชจึงมาประชุมกับพวกเขาเพื่ออธิบายรูปแบบการแข่งขันของออโรราคัพปีนี้และแนะนำทีมใหญ่ที่เคยเข้าร่วม หลังการประชุมเขากวาดตามองทุกคนแล้วพูดอย่างเคร่งเครียด เศร้าชิวฝากมาเตือนพวกนายว่าสองวันนี้ห้ามแสดงความเห็นใดๆบนเวยป๋อถ้ามีเพื่อนที่ไม่ใช่คนในวงการก็ห้ามพูดถึงเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับทีม ทุกคนในทีมชุดที่สองหน้ามึนงงผู้ช่วยโค้ชเห็นท่าทางของพวกเขาก็พูดอย่างจำใจพวกนาย ช่างเถอะยังไงก็ต้องรู้ลองเข้า เวยป๋อดูเทรนด์ซัดแต่จำไว้ว่าให้ใช้บัญชีสำรองอย่าเผลอกดไลค์หรือคอมเมนต์สโมสรกำลังดำเนินการอยู่ ผู้ช่วยโค้ชพูดจบก็รีบออกไปราวกับมีเรื่องด่วนต้องทำ ทุกคนที่อยู่ในห้องประชุมพร้อมใจกันล้วงโทรศัพท์ออกจากกระเป๋าแล้วเริ่มไถเวยป๋อ แฮชแท็กนี้ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งอย่างมั่นคงในวันทำงานที่ไม่มีข่าวซุบซิบของดาราแถมยังมีสัญลักษณ์ระเบิดตามหลัง จี้เหวยกดเข้าไปในแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวูฟนัดฟันแฟนคลับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโพสต์แรกที่เกี่ยวข้องคือเวยป๋อของบัญชีสำรองชื่อนายจะไม่มีวันได้ดีซึ่งโพสต์ภาพสกรีนช็อต พี ดี เอฟ สิบแปด หน้า ภาพนั้นชัดเจนหลักฐานครบถ้วนเน้นประเด็นเด่นชัดเนื้อหาส่วนใหญ่คือวูฟติดต่อแฟนคลับส่วนตัวคบซ้อนและนินทาเพื่อนร่วมทีมเบื้องหลังข่าวลือผุดขึ้นมาเรื่อยๆให้ตายสิมีใครบางคนในห้องประชุมพึมพำ จี้เหวยกดขยายรูปภาพเพื่อดูอย่างละเอียดผู้หญิงคนนี้ที่ใช้ชื่อนายจะไม่มีวันได้ดีบรรยายอย่างเป็นขั้นเป็นตอนตั้งแต่วูฟเพิ่มวีแชทเธอนัดออกไปโรงแรมและถูกจับได้ว่าจีบแฟนคลับคนอื่นท้ายที่สุดเธอยังโพสต์รูปถ่ายวูฟขณะหลับที่มีความคมชัดสูงหลายภาพ ในขณะเดียวกันบล็อกเกอร์คนนี้ยังได้เปิดเผยชุดสกรีนช็อตแชทที่วูฟบ่นเกี่ยวกับทีมด่าเพื่อนร่วมทีมด่าโค้ชและแม้กระทั่งด่าป้าแม่บ้านที่ฐาน ซอบถูกด่าบ่อยที่สุดคำหลักที่รวมอยู่ด้วยได้แก่เสแสร้งหยิ่งยโสเห็นแก่ตัวผูกขาดทรัพยากรรังแกผู้เล่นใหม่สั่งการห่วยและใช้หน้าตาไต่เต้าเป็นต้น ข้อกล่าวหาที่ไม่มีมูลความจริงเหล่านี้ทำให้จี้เหวยกรอกตานับครั้งไม่ถ้วน แต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่าก็คือเพื่อพิสูจน์ว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริงวูฟได้เล่าเรื่องราวความสำเร็จของตัวเองมากมายให้บล็อกเกอร์คนนี้ฟัง ชนะทุกคนในการซ้อมแข่งถูกโดดเดี่ยวหลังเข้าทีมชุดหลักเพราะความสามารถส่วนตัวสูงเกินไปเพื่อนร่วมทีมไม่ให้ทรัพยากรเพื่อไม่ให้เขาโดดเด่นในเกมพล็อตเรื่องที่พลิกผันและน่าตื่นเต้นจนทำให้ผู้ชมต้องหลั่งน้ำตาให้กับอัจฉริยะอีสปอร์ตที่ไร้โอกาสคนนี้ จี้เหวยรู้สึกว่าเรื่องราวนี้น่าสนใจมากถ้าไม่ได้เกิดขึ้นกับทีมของเขาเองก็จะดีกว่านี้ ใครว่าวงการบันเทิงจีนไม่มีนักเขียนบทที่ดี เรื่องโกหกคำโตแบบนี้ถ้าจี้เหวยไม่รู้ว่าวูฟมีฝีมือแค่ไหนก็อาจจะเชื่อไปแล้ว แน่นอนว่าผู้เล่นทีมชุดที่สองที่เคยเป็นเพื่อนร่วมทีมกับเขามาหลายปี ย่อมมีสิทธิ์พูดมากกว่าว่าวูฟมีฝีมือแค่ไหน จี้เหวยเงยหน้ามองสมาชิกอีกสามคนสีหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความตกตะลึงที่ปิดไม่มิด ไม่มีใครคาดคิดว่ากัปตันของพวกเขาในอดีตจะเป็นคนแบบนี้ ผ่านไปครู่หนึ่งแบนก็ได้สติหันไปถามเจอรี่ นี่นี่เป็นเรื่องจริงเหรอ เจอรี่เป็นเพื่อนร่วมทีมกับวูฟมาตั้งแต่สมัยฝึกหัดเขาจึงเป็นคนที่รู้จักวูฟนานที่สุดในบรรดาพวกเขา แต่ตอนนี้เขาก็ส่ายหน้าอย่างงุนงง ฉันไม่รู้ สักพักเขาก็พูดต่อ ฉันไม่ค่อยได้คุยกับเขาแบบส่วนตัว ปกติเขาพูดน้อยตอนวันหยุดก็ไม่ค่อยอยู่ทีมฉันไม่รู้จริงๆ ดราก้อนพึมพำ รูปโปรไฟล์นี้เป็นของวีแชทของวูฟจริงๆ แบนไล่ดูบันทึกเหล่านั้นอีกครั้งด้วย ความโกรธ เขาพูดถึงซอบกับคนอื่นได้ยังไงพวกพี่ที่มักจะแบ่ง airdrop ให้พวกเราเสมอตอนแข่งภายในเวลาที่ฉันเล่นไม่ดีและถูกโค้ชด่า พวกเขาก็มาปลอบใจฉันมันไม่เหมือนที่วูฟพูดเลย จี้เหวยถาม เขายังบอกด้วยว่าก่อนหน้านี้คะแนนส่วนตัวในการซ้อมแข่งของเขาเป็นที่หนึ่งเสมอพอเอามาทีมชุดหลักก็โดนรังแกและกลั่นแกล้งจนผลงานแย่ลงเป็นเรื่องจริงไหม ไม่จริงครับคะแนนอันดับหนึ่งไม่เคยคงที่บางครั้งเขาเล่นดีก็เป็นเขาแต่พวกเราสามคนก็เคยได้อันดับหนึ่งกันทุกคน ถึงแม้ว่าผลซ้อมแข่งของทีมชุดที่สองจะไม่ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ แต่เรื่องโกหกแบบนี้มันโป๊แตกง่ายๆทำไมเขาถึงต้องพูดแบบนั้นด้วยดราก้อน ตอนที่เขาพูดเขาอาจจะไม่คิดว่าแชทจะถูกเปิดเผยก็ได้เจอรี่ ฉันเห็นว่าบันทึกด้านหลังมีชื่อนายด้วย เจอรี่ขอบตาแดงก่ำเล็กน้อย ฉันก็เห็นเขาบอกว่าฉันกักจริงๆเขาว่าฉันยังไงก็ไม่เป็นไรแต่เขาพูดถึงซือเจยอเกอแบบนั้นมันเกินไปจริงๆแถมยังหลอกลวงความรู้สึกของแฟนคลับอีกมันเรื่องอะไรกันเนี่ย พูดจบเขาก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรไม่ได้อีกแล้วเขาสะอื้นเล็กน้อย ให้ตายสิฉันก็ไม่ได้ไปยุ่งกับเขาทำไมต้องว่าฉันแบบนั้นด้วย แบนลุกขึ้นวิ่งไปตบไหล่เจอรี่ ไม่เป็นไรเขาด่าฉันกับดราก้อนด้วยห้าห้าทุกคนโดนทั่วหน้า นี่มันการปลอบใจแบบไหนกันเนี่ย แบนนึกขึ้นมาได้ แต่ยูนิคไม่โดนด่าเลยนะ ดูท่าทางมนุษยสัมพันธ์นายจะดีจริงดีจริง จี้เหวยไม่คิดเช่นนั้น บันทึกการแชทแสดงเวลาในเดือนมิถุนายนซึ่งตอนนั้นฉันเพิ่งมาทดสอบไม่นานส่วนเรื่องที่เขาด่าก็เป็นเรื่องของ Summer Split คงยังไม่ถึงคิวฉันหรอก แบน ก็จริง ในช่วงบ่ายที่ร้อนระอุจิตใจของทุกคนก็เย็นชาความรู้สึกที่ได้รับจากมือถือมีแต่ความสิ้นหวัง จี้เหวยเห็นว่าความนิยมของแฮชแท็กยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเขาก็เริ่มกังวลเล็กน้อย เพลย์ออฟกำลังจะเริ่มแล้วเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นพวกเขาจะแข่งขันได้อย่างไร